สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเคแท็กเตอร์ของเรานะคะ นี่ เห็นสภาพรถอย่างนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ อันนี้เรากำลังจะพาลูกค้ามาดูกันตรวจเช็คสภาพรถให้ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าจองแล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ว่าเราจะตรวจเช็คตรงไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็ดูอะไหล่ที่ใช้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ คือของเราใช้อะไหล่แท้ของคูโบต้าค่ะ นี่ ใช้อะไหล่แท้เลย มั่นใจได้ว่าของแท้ออกจากศูนย์แน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่น รุ่นไหนนะคะ
สี่เจ็ดครับสี่เจ็ด
แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้กำลังรื้อที่จะเอาชุดสีส้มไปทำสีใหม่ครับ
อ่า
แล้วก็จะเปลี่ยนชุดพวกซีลดุมล้อหน้าทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ล้อหลัง
ใช่นะคะเริ่มจากการทำสีนะคะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คซีลล้อหน้าล้อหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทำสียกคันเลยนะคะ ทั้งทำสีคานใบมีดทำสีตัวเครื่องนะคะ ทำสีหลังคาทำสีตัวเครื่องคือทำเอาง่ายๆคือทำสีให้ใหม่ทั้งตัวรถทั้งรถเลยเนาะ รับรองได้เลยค่ะว่าลูกค้า วันจองกับวันรับรถลูกค้าจะเห็นรถนี่แบบ เหมือนคันละคันเลยเนาะเหมือนถ้าเป็นแบบผู้หญิงก็เหมือน เรียกว่าอะไรแป้งโฉมกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ เหมือนแป้งโฉมเปลี่ยนร่างกันเลย เห็นไหมคะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะเปลี่ยนซีลดุมล้อนะคะ ทำสี ทำสีทั้งรถทั้งใหม่ให้ใหม่ทั้งคันเลย แล้วก็อะไหล่ที่ใช้ก็ใช้อะไหล่แท้ของคูโบต้าแท้ด้วยค่ะ ของเราจะไม่มีอะไหล่เทียบนะคะ ไม่มีอะไหล่ปลอมให้ลูกค้าเลย ลูกค้าวางใจได้เลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำร้านนะคะ ร้านเคแท็กเตอร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะ จังหวัดขอนแก่นทางเลี่ยงเมืองไปอุดรค่ะ มีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ รถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนสนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันทำเสร็จวันที่เราส่งลูกค้านะคะ เราจะพามาดูความสวยของน้องคันนี้กันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ